สายหล่อสาย clean จัดเต็มนะฮะ ไม่จำเป็นต้องแต่งเยอะนะครับ แต่งน้อยๆ แต่สวยแต่งแบบ clean clean แนวอเมริกาเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับกับ RAPTOR X สวัสดีครับ ตอนเราก็สู่ช่อง Ford ป้ายแดงโปรแรงแดงเดือดนะครับ อยู่กับก๊อฟนะครับ ประจำกันที่ศูนย์ Ford วี พี Auto เพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ วันนี้จะพามาดูเจ้าตัว Ranger RAPTOR X นะครับ ที่บอกไว้แล้วว่าแต่งน้อยๆ แต่แต่งแบบหล่อๆ เป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวพามาดูกันนะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นสี signature ของเขาเลยคือสีเทาของ Lambo ด้วยนะฮะ ตัวนี้สนนราคาที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นสีธรรมดาจะถูกกว่านี้หมื่นหนึ่งเป็น หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ กับกระบะที่ได้คำนิยามว่าซูเปอร์ปิกอัพเป็นยังไง เดี๋ยวพามาดูกันนะครับ หล่อๆแบบนี้มาตั้งแต่โรงงานนะครับ แต่ว่ายังมีส่วนที่ Exclusive แต่งเพิ่มให้ลูกค้าบ้าง รถคันนี้แต่งเพิ่มแค่ สอง จุดเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า สอง จุดที่แต่งเพิ่มแล้วหล่อขนาดนี้คืออะไรบ้างนะครับ ที่ทุกท่านเห็นนะฮะ ตัวนี้เป็นเดิมๆของ Ranger RAPTOR X เลยนะครับ ตัวไฟเป็นตัวไฟ Bi-Turbo แล้วมีทั้งไฟสูงไฟต่ำอยู่ในหลอดเดียวกันนะครับ กระจังหน้าก็ยังหล่อๆเหมือนเดิมอยู่แล้ว FORD นะครับ เป็นกระจังเอกลักษณ์ของ Ranger RAPTOR ด้วย ที่เพิ่มมาจากตัวเดิมมาเป็น X นะครับ ก็คือตัวนี้เลยตัวสติกเกอร์ สติกเกอร์ที่ทุกท่านเห็นนะครับ มันจะพาดจากตรงนี้ไปถึงหลังคาแล้วก็ด้านท้ายฝากระบะด้วยนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้อ่าตรงริมขอบไฟเหมือนกับขีดตาเพิ่มเข้าไปนะฮะ สวยๆแบบนี้เลยสำหรับจุดแรกที่ก็บอกว่าแต่งให้ลูกค้านะครับ มาดูด้านข้างนะครับ อย่างที่บอกเลยตัวนี้แต่งแค่ สอง จุดเท่านั้น จุดแรกก็คือตัวนี้เลย Exclusive มากๆพระเอกของรถคันนี้คือล้อนะครับ นั่งได้นั่งได้เลยนะฮะ ดูมือก๊อฟนะครับ กว้างขนาดนี้กว้างกว่าหน้าอีก เอามือแบบว่าวางออกมาได้ประมาณนี้เลยนะฮะ ล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อของ Hot Style นะครับ Offset ลบสี่สิบสี่ ขนาด ยี่สิบสองคูณสิบสองจุดห้า นะครับ มาพร้อมกับยางแอมนะครับ ยางแอมตัวนี้นะครับผมขนาด สามสองห้าทับห้าสิบ ขอบ ยี่สิบสอง นะครับ สวยๆแบบนี้เลย ตัวนี้คืออ่าลูกค้า pre-order มานะครับ แล้วก็จัดการนี่ทำการปาดซุ้มและเก็บซุ้มให้เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้เดียวไม่ติดแน่นอนหล่อๆแบบนี้นะฮะสำหรับตัว Hot Tire กับยางแอมนะครับที่มาเสริมความหล่อให้ Raptor คันนี้นะครับ ให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่าตัวนี้หลังจากคิวซุ้มล้อนะครับ เห็นไหมฮะ นี่คือ offset offset ที่ล็อบลึกลงไปนะครับ ประมาณฝ่ามือหนึ่งหล่อๆแบบนี้เลยนะฮะกับเจ้าตัวล้อ Hot Tire แล้วก็ยางแอมด้วยนะครับ มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ด้านข้างคันนี้นะฮะกับ Ranger RAPTOR X นะครับ พิเศษที่แสดงความเป็น X เลยคือสติ๊กเกอร์ที่คาดยาวจากหน้าประตูถึงหลังประตูนะฮะ แล้วก็ไปโผล่ด้านท้ายกับตัวอักษร R A P T O R Ranger Raptor ด้วยนะครับสำหรับ RAPTOR X ก็จะมี roll bar มาให้แล้ว ตัวก่อนหน้านี้จะยังไม่มี roll bar นะฮะ ตัวนี้เพิ่มราคามา อาจจะเพิ่มมาเยอะ ของที่เพิ่มมาไม่รู้ว่าจะเหมาะหรือเปล่าลูกค้าลูกค้าทุกท่านต้องมาดูด้วยตัวเองนะว่าถูกใจไหม ถ้าถูกจริตแล้วคำว่าแพงไม่มีนะครับ อยู่ที่ว่าถูกใจหรือเปล่า แค่นั้นเองนะสำหรับผมเนี่ย ตัวนี้ค่อนข้างจะโอเค มันดู ไม่เทอะทะจนเกินไป แล้วก็ดูดุแบบยังไงดีอะ clean clean นะครับ ไม่ได้แบบว่าโหดจ๋าเกินไป จุดที่ สอง การแต่งนะครับ คันนี้แต่งแค่ล้อแล้วก็ไฟเท่านั้นเองนะครับ เป็นไฟของวีแลนด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นไฟหลังที่ค่อนข้างจะรับกับความ clean ของ Raptor นะฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ปกติจะเป็นไฟตัว ตัวอะไรนะตัว C ใช่ไหมอันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นของวีแลนด้วย สวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ฝาท้ายเมื่อกี้ที่บอกว่าสติกเกอร์จะพาดลงมาเห็นไหมฮะ มันจะพาดลงมายาวจนถึงฝาท้ายเลยนะครับ กันชนหลังก็เป็นตัวเดิม แค่นี้ก็หล่อแล้วนะฮะ ไม่ได้แต่งเพิ่มอะไรมากสำหรับเจ้าตัว Ranger Raptor ด้วยนะครับ หล่อๆ clean ๆแบบนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องแต่งเยอะนะครับ ทุกคลิปที่ก๊อฟจะพาไปดูเนี่ยส่วนมากของแต่งเนี่ยไม่มีทางเลยที่แต่งแค่ สอง ชิ้นแล้วจะดูหล่อขึ้นเยอะขนาดนี้นะครับ แต่ตัวนี้ทำได้สำหรับเจ้าตัว Ford Ranger Raptor X ด้วยนะครับสนนราคาเพียง หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะครับ อยากได้โปรโมชั่นแบบไหนทักเข้ามาถามได้เลย อยากได้โปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า หรือว่าอยากได้เป็นโปรที่แบบว่าส่วนลดราคาตัวรถ หรือแบบไหนก็ตามเข้ามาเจอกันได้ที่ Ford วี พี Auto Enterprise เพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ หรือว่ามาติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Ford ป้ายแดงโปรแวงแดงเดือดด้วยนะครับ มีรถคันไหนสวยๆ แต่งสวยๆ หรือว่าแนวทางการแต่งแบบไหนเพิ่มเติม เดี๋ยวไว้คลิปหน้ามารีวิวให้ดูใหม่นะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน ฝากเจ้าตัว Ranger Raptor X คันนี้ด้วยแล้วกันนะครับ พรุ่งนี้จะไปหล่ออยู่สระบุรีแล้ว พรุ่งนี้เจ้าของจะมารับนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ อยากได้แบบไหนติดต่อก๊อฟได้เลยสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนด้วย สวัสดีครับ